สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้สั่งของนะคะ จาก Lazada มานะคะ นี่นะคะ ว่าเราจะแกะดูนะคะ ว่าสินค้าของเขาเนี่ย เป็นแบบไหนนะคะ ดีหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ในมูลค่า หกสิบแปด บาทนะคะ ถุงนี้นะคะ มูลค่า หกสิบแปด บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดเลยนะคะ แกะในถุงนะคะ เราทำแกะถุงเลยค่ะ นี่นะคะ ก็แกะมันติดซะแน่นเลยอ่ะ นี่ ใจร้อนไหมเนี่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ สงสัยจะแกะยากเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ ว่าเราสั่ง แล้วก็มีสั่งพวกเสื้อผ้าไปนะคะ เสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าผ้าไปนะ ว่าเป็นเป็นตามสสีที่เราเราสั่งหรือเปล่า เราอยากจะรู้ คืนก็คืนยากด้วยเนาะเนี่ย ถ้าไม่ถูกมันก็คืนยากนะคะ เดี๋ยวเราแกะแบบนี้เลยนะคะ แกะยากมากเลย ขอดูแย้มแย้มหน่อยนะคะ นี่ แย้มแย้มดูนะคะ เอาแบบนี้เลยเนาะ นี่ ค่ะ อ่า แกะแกะยากจังเลย เราต้องใช้กรรไกรแล้วจ้า ติดซะแน่นเลย แน่นมากๆ คนแกะแกะลำบาก นะคะนี่แตะไปโดนเนื้อ นี่นะคะ คนที่บ้านก็สั่งสั่ง เขาสั่งกางเกง สงสัยจะเป็นกางเกงนะคะ ราคามูลค่า หกสิบแปด บาทนะคะ จะเปิดถุงแบบนี้มาเลยจ้าเนี่ย นี่เป็นลายนี้นะคะ นี่นะคะ อุ้ยแต่เนื้อผ้าเขาดีเนาะ ใส่สบายจ้ะ เนี่ยใส่อยู่บ้านสบายชอบเลย หกสิบแปด บาทค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ จะความยาวของเขานะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ในมูลค่า หกสิบแปด บาทนะคะ หนึ่งตัวนี้นะคะ สั่งจาก Lazada รวมค่าส่งแล้วก็เป็น หกสิบแปด บาทต่อหนึ่งชิ้นนะคะ ค่ะ หนึ่งชิ้นหนึ่งตัวนี้นะคะ นี่ยาง ยางแน่นด้วยนะคะ ใส่นอนนะคะ ใส่อยู่บ้านก็สบายเนี่ย นี่นะคะ เห็นไหมคะ ขายาว กำลังดีเลย นี่นะคะ กล้องเราไม่ไม่ค่อยถึงเนาะ เลยค่ะ ของผู้หญิงนะคะ เราเอาไซส์กลางคือไซส์ไซส์ M ค่ะ มันมี S M L นะคะ เราเอาไซส์ M นะคะ ใส่กำชับแล้วนอนสบายผ้าเนื้อเนื้อผ้าดีจ้ะ เนื้อผ้าดีนะคะ ใช้ได้เลยจ้ะค่ะ นี่นะคะ หนึ่งชิ้นนะคะหนึ่งตัวนี่แหละค่ะหกสิบแปดบาทเท่านั้นค่ะหกสิบแปดบาท สั่งจาก Lazada นะคะค่ะ นี่นะคะสั่งของจากที่ Lazada นี่หลายชิ้นแล้วนะคะ หลายชิ้นแล้วจ้ะ แล้วก็เงินก็สั่งซื้อของนะออกไปเยอะเหมือนกันนะคะ ซื้อทั้งพัดลมหม้อข้าวอะไรนี่ค่ะ หมดไปเยอะเหมือนกันนะ ไม่ค่อยได้ออกข้างนอกนะคะ ไม่ได้ไปตามห้างอะไรนะคะ ฝุ่นละอองมันก็เยอะนะคะ สั่งแบบนี้แหละค่ะ นี่นะคะ เราเป็นสมาเราสมัครเป็นสมาชิกก็ สั่งของง่ายนะคะ นี่นะคะหกสิบแปดบาทเท่านั้นก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปนี้นะคะ จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ